อันนี้ก็คือมันเป็นแอปที่เพิ่งเปลี่ยนนะครับผมไม่ได้เรียกว่าปิดตัวไปแล้วกันเปลี่ยนจากห้าให้มันนี่เป็นแอป FINNIX นะผมเหมือนเปลี่ยนบริษัทอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ถือว่า work มากๆเลยนะวงเงินนี่เขาจะบอกนะผมว่าเราได้วงเงินเท่าไหร่นะเขาจะบอกให้เรานะเราไม่สามารถระบุได้ว่าเราอยากได้เท่าไหร่นะครับผมว้าว ยิ่งแอปเพิ่งเปิดใหม่ด้วยเขาต้องการปล่อยสินเชื่อด้วยใครเจอคลิปนี้ไวก็อาจจะได้ไวนะครับผมผมกดขอยืมมาแล้วผมรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวมานะกำลังพิจารณาวงเงินเบื้องต้นครับผม อุ้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CAM BKK นึก วันนี้นะครับผมก็เป็นอีกสินเชื่อตัวหนึ่งนะครับผมที่เขาได้ทำการเปิดให้บริการใหม่นะครับผมนั่นคือสินเชื่อห้าให้มันนี่สำหรับใครที่เคยได้ยินชื่อมาแล้วหรือว่ารู้จักอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้ทางห้าให้มันนี่เขาได้ออกมาบอกว่าน้องห้าให้ขอลาแล้วน้องฝากแอป FINNIX กับเจ้าฟินนี่ไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะบายเดอร์ก็เหมือนประมาณว่าแอปห้าให้มันนี่เนี่ยได้ทำการปิดไปแล้วนะผมแล้วได้ทำการเปิดใหม่มาเป็นแอป FINNIX นะครับผมที่สามารถดาวน์โหลดได้ใน Android นะผมสำหรับใน iPhone เนี่ยเขาจะยังดาวน์โหลดเป็นน้องห้าให้มันนี่อยู่นะครับผมแต่สำหรับใน Android เนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นหน้า FINNIX แล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะมาลองสมัครสินเชื่อตัวนี้ดูกันนะครับผมสินเชื่อ FINNIX แต่ก่อนอื่นนะบอกทุกคนไว้ก่อนนะจะต้องมีบัญชีที่ผูกไว้กับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผมหรือว่า SCB ที่เป็นแอปพลิเคชันด้วยนะครับโอเคครับผมยังไงก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ โอเคครับผมอันดับแรกเรามาดูที่หน้าเว็บไซต์เขาก่อนนะครับผมขอต้อนรับสู่ FINNIX FINNIX คือแอปเงินกู้ออนไลน์โฉมใหม่ชื่อเดิมคือแอปห้าให้มันนี่นะครับผมดูแลโดยบริษัทมันนิกจำกัดขอฝากตัวไว้ในอ้อมใจแล้วมาติดปีกไปด้วยกันนะสำหรับใครที่เดือดร้อนทางการเงินนะผมก็ลองไปกู้ยืมกันดูได้นะครับผมสำหรับตัวแอป FINNIX นี้นะผมแต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามันต้องใช้งานยังไงนะผมเดี๋ยวลองทำตามผมดูก่อนก็ได้นะครับเราดูข้อมูลคร่าวๆของเขากันก่อนนะว่าเขาเป็นแอปถูกกฎหมายน่าเชื่อถือยังไงนะครับนี่ครับผมสินเชื่อออนไลน์ FINNIX เป็นแอปเงินกู้ถูกกฎหมายสมัครง่ายไม่ต้องอายใครนะผมดาวน์โหลดได้ที่ Google Play อย่างเดียวนะครับผมสินเชื่อ Nano FINNIX ติดปีกนะครับผมวงเงินอนุมัติสูงสุด 100,000 บาทเลยนะครับดอกเบี้ยต่ำแค่ 2.75% ต่อเดือนรู้ผลอนุมัติไว้ 30 นาทีเงินเข้าบัญชีใน 1 วันจ่ายขั้นต่ำจ่ายโปะหรือผ่อนจ่ายได้นานสุด 12 เดือนเลยนะครับผมไม่ต้องใช้เอกสารไม่ต้องค้ำประกันไม่ต้องโอนมัดจำนะครับผมนี่คือสินเชื่อที่ถูกกฎหมายนะผมไม่จำเป็นจะต้องโอนเงินค่ามัดจำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอันนี้ก็คือเขาอ้างอิงว่าสื่อที่พูดถึงแอป FINNIX นะผมก็จะมีหลายสื่อมากๆเลยนะผมเป็นสื่อที่ดังทั้งหมดเลยนะผมนี่มั่นใจได้กับพันธมิตรระดับโลกครับมีไทยพาณิชย์ของเราด้วยนะครับผมแล้วก็อื่นๆนะครับผมบางอันเราอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าเราไป search เนี่ยเราก็จะรู้จักมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแอปพลิเคชันกันดีกว่านะครับ ตัวแอปพลิเคชันนะผมจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ก็คือเป็นคำว่า FINNIX อย่างนี้เลยนะผมหรือว่า FINNIX นะครับผมทุกคนไปดาวน์โหลดได้ที่ Google Play นะผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมใน iPhone ยังไม่มีนะผมถ้าไป search ใน iPhone จะเป็นรูปของห้าให้มันนี่อยู่นะครับกดเข้าไปเนี่ยผมเราก็ต้องกรอกข้อมูลรายละเอียดของเราตอนสมัครไปก่อนนะครับผมกดเพื่อขอรับ OTP นะครับอนุญาตนะครับใส่รหัส PIN ของเรานะครับผมต่อมาคือเหมือนเป็นเงื่อนไขเราก็กดเพื่อรับรหัสไปครับรับรหัส OTP อีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ OTP อีกครั้งหนึ่งนะครั้งที่2แล้วนะ193950กดยอมรับไปครับผมหลังจากได้ OTP แล้วกรอกเสร็จเรียบร้อยโอเคครับผมมาแล้วผมเข้าสู่หน้าแอปพลิเคชันแล้วนะครับใหม่ขอแนะนำสินเชื่อนาโน FINNIX ติดปีกหมุนสบายไม่มีวันหมดอายุคิดดอกเท่าที่ใช้จ่ายขั้นต่ำได้โปะฟรี 24 ชั่วโมงโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปสมัครกันเลยอันดับแรกนะผมก็คือข้อมูลตามบัตรประชาชนของเรานะครับอันนี้เหมือนกับว่าใครที่เคยใช้แอปห้าให้มันนี่นะครับผมแล้วระบุเชื่อมโยงกับเบอร์โทรไว้นะครับผมเบอร์โทรของเรานะเขาจะมีข้อมูลของเราอยู่แล้วผมก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องกรอกข้อมูลอะไรนะผมเขาเหมือนเอาข้อมูลจากครั้งก่อนหน้านี้ที่ผมกรอกไปนะครับผมใครที่ยังไม่เคยดูแอปห้าให้มันนี่ไปย้อนดูได้ผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ <laughs> เหมือนกับว่าเขาจะกรอกให้ผมไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมไปหยิบบัตรประชาชนหมายเลขหลังบัตรสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับผมไปหยิบบัตรประชาชนมาแล้ว ผมขออนุญาตกรอกสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนที่สมัครใหม่ก็เริ่มกรอกใหม่ไปเลยได้นะครับผมตรงนี้นะ เรามาลองดูกันว่าผมจะผ่านหรือเปล่านะครับผมนี่ก็คือเขากรอกไว้ให้ผมหมดแล้วแหละ โอเคกรอกไว้หมดแล้วนะโอเคกดถัดไปครับผมต่อไปเป็นอาชีพข้อมูลการทำงานกรอกตามความเป็นจริงนะครับผม เขามีนักผลิตรายการใน YouTube ด้วยนะผมขอเอาเลือกข้อนี้แล้วกันนะครับระบุชื่อสถานที่ทำงานก็เป็นชื่อช่องผมแล้วกันนะครับไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่านะเพราะว่าเงินหมุนเวียนในบัญชีไทยพาณิชย์ผมเนี่ยแทบจะน้อยมากจริงๆแทบจะไม่ขยับเลยนะครับผมก็อาจจะไม่ผ่านนะแต่ทำให้ทุกคนดูว่าภายในหน้าตาแอปพลิเคชันนี้เป็นยังไงนะครับโอเคครับผมรายได้เฉลี่ยต่อเดือนผมเยอะมากขึ้นแล้วนะเอาสักประมาณนี้แล้วกันโอเคผมหลังจากกรอกข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วตรวจเช็คให้ถูกต้องนะกดถัดไปครับผมอันนี้คือเขาบอกว่าไม่ต้องกังวลนะครับผมบุคคลที่สามารถติดต่อได้เนี่ยเป็นบุคคลที่ขอติดต่อไม่ใช่ผู้ค้ำประกันนะครับผมผมก็เป็นพ่อกับแม่ผมเนี่ยนะผมง่ายที่สุดแล้วคนใกล้ตัวยิ่งรู้จักยิ่งเพิ่มโอกาสได้วงเงินสูงขึ้นอนุญาตให้เราเข้าถึงข้อมูลของคุณเพื่อให้เราวิเคราะห์ความสามารถในการชำระหนี้ของคุณได้ยิ่งขึ้นนะครับผมกดตกลงครับผมก็เชื่อมต่อแอป SCB Easy ไปเลยนะครับผม SCB Easy ของผมก็คือถูกต้องครับผมฉันได้รับแล้วก็เชื่อมต่อบัญชีไปโอเคครับผมกดรับรหัส OTP นะครับเหมือนเดิมครับผมกดยืนยันครับผมรหัสเข้าใช้งานแอป SCB Easy ระบุพินนะครับผมที่เราเข้ารหัสไว้นะพินของแอป SCB Easy นะครับเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะผมกดถัดไป อนุญาตให้เราเข้าถึงอุปกรณ์ของคุณเพื่อให้เราวิเคราะห์ความสามารถในการชำระหนี้ของคุณได้ดียิ่งขึ้นอ่ะเราก็อนุญาตนะครับผมเราก็ต้องอนุญาตนะข้อมูลอุปกรณ์นะครับผมตำแหน่งปัจจุบันเชื่อมต่อข้อมูล SMS อนุญาตนะครับผมถ้าไม่อนุญาตผมคิดว่าคงน่าจะกู้ไม่ได้นะครับผมโอเคครับผมต่อมาความยินยอมในการเข้าถึงข้อมูลของบริษัท Force Smart Service จำกัดมหาชนนะครับผมลองอ่านดูก่อนได้นะครับผมมีอะไรบ้างหมายเลขธุรกรรมรหัสผู้เติมเงินจำนวนเงินที่ทำรายการค่าธรรมเนียมในการทำรายการต่างๆจำนวนเงินคงเหลือข้อมูลประเภททำรายการสถานะของโอเยอะมากเลยนะครับผมทุกคนลองอ่านดูผมตอนที่เราเริ่มสมัครนะครับผมกดยินยอมไปต่อมาเป็นสรุปข้อมูลของวงเงินเบื้องต้นนะผมเราก็ไล่ดูนะว่าข้อมูลเราถูกต้องหรือเปล่าวงเงินนี่เขาจะบอกนะผมว่าเราได้วงเงินเท่าไหร่นะเขาจะบอกให้เรานะเราไม่สามารถระบุได้ว่าเราอยากได้เท่าไหร่นะครับผมผมกดขอยืมมาแล้วผมรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวมานะกำลังพิจารณาวงเงินเบื้องต้นครับผม อุ้ย ทุกคนครับผมยินดีด้วยวงเงินที่คุณได้รับคือ 10,100 บาทนะผมรับเงินทันทีหรือว่าทำรายการต่อนะครับผมสามารถเลือกได้ว้าววู้เป็นหนี้เฉยเลย <laughs> ยังไม่เห็นเป็นหนี้นะผมไม่แน่ใจว่าได้รับเงินเลยหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อนกดทำรายการต่อนะครับผมเอานี่เราเลือกได้นะผมว่าเราเนี่ยเลือกได้ว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะครับผมดอกเบี้ยต่อวันคือ 9.09 บาทนะครับผมไม่ได้แบบว่าร้อนเงินขนาดนั้นนะครับผมขอลองอ่านเงื่อนไขดูก่อนนะผมรู้สึกว่ามันก็อนุมัติง่ายเหมือนกันนะไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ ผมนี่ไม่ได้เดินบัญชีเลยนะแต่ถ้าคนเนี่ยเดินบัญชีอาจจะได้เยอะมากกว่าผมก็ได้นะสูงสุดถึง 100,000 บาทเลยนะ รอบผ่อนชำระเลือกวันที่คุณสะดวกจ่ายเงินมากที่สุดคุณสามารถเปลี่ยนวันครบกำหนดชำระได้เพียง1ครั้งต่อปีอ๋อเลือกวันนะครับผมว่าเราชำระวันไหนต่อเดือนนะครับผมขอเลือกเป็นวันที่25ได้ไหมประมาณ25 25นะตัวอย่างการจ่ายสินเชื่อ ก็จะมีถ้าผมยืมขนาดนี้มันก็จะประมาณปีหนึ่งนะครับผม12เดือนก็ผ่อนไปเดือนละ300 200อันนี้คือแผนการจ่ายขั้นต่ำนะขั้นต่ำอันนี้คือแปลงเป็นยอดผ่อนจ่าย3เดือนนะวันครบกำหนดชำระรอบแรกนะผมมี300 3,000 3,000 3,000นะครับผมอันนี้เป็น6เดือนอันนี้6เดือนนะแผนดีนี่คือเป็น12เดือนนะผมเดือนละประมาณ 1,000 บาทนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะสำหรับประมาณนี้นะดอกเบี้ยเท่าไหร่ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองคำนวณดู 10,100 ถ้าเราจ่ายเนี่ยเดือนละเดี๋ยวผมดูก่อนนะ12เดือนนะผมคำนวณให้มันรวมแล้ว13เดือนมี11เดือนนะจ่ายที่คูณกับ 999.58 นะแล้วกับนี่แล้วก็บวกไปอีก 1,004.92 นะแล้วก็บวกไปอีกเห็นเดือนเมษามันเท่าไหร่310 บาทจุด47ก็เนี่ยครับผมดอกเบี้ยที่ผมต้องจ่ายไปก็คือทั้งหมด 2,210 บาทจุด77 สตางค์นะครับผมนี่คือดอกเบี้ยที่ผมต้องจ่ายนะถ้าผมกู้เงิน 10,100 บาทเนี่ยครับผมก็อยู่ที่ว่าใครเดือดร้อนจริงๆเอามาหมุนเวียนใช้จ่ายเนี่ยผมว่า work มากๆเลยนะเสียดอกเบี้ยนิดหน่อยเนี่ยถือว่าโอเคแต่ถ้าเราใครไม่ได้เดือดร้อนจริงๆอยากจะมากู้เล่นๆเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับผมอันนี้ถ้าผ่อนจ่าย3เดือนเนี่ยผมว่าคุ้มดอกเบี้ยแค่จาก 1,100 ใช่ไหมนี่ผมคำนวณให้ดูนะ 10,100 สิ 1,100 เลยดอกเบี้ยแค่868 บาทแต่มันแค่3เดือนครับผมมันเลยแบบมันเลยดูน้อยนะครับผมก็อยู่ที่ว่าใครเนี่ย ไหวที่เท่าไหร่นะผมคำนวณค่าใช้จ่ายตัวเองดีๆนะครับผมเดี๋ยวกู้มาแล้วไม่มีคืนเขาอีกก็จะยุ่งเอานะครับผมอันนี้ผมขอกู้ไม่เยอะละกันเพราะว่าเหมือนว่ากู้มาแล้วจะต้องเอาเลยนะครับผมว่าผมไม่ได้ต้องการจะมาเสียดอกเบี้ยเพราะผมไม่ได้เดือดร้อนสักเท่าไหร่นะครับผมมันระบุได้นี่หว่าโอ้โหผมจะลองกู้สักเอาแค่ 3,000 พอนะครับผมเอาให้เป็นตัวอย่างให้กับทุกๆคนละกันระบุหมายเลขบัญชีคือบัญชีเนี่ยเขาจะโอนเงินเข้าที่บัญชีไทยพาณิชย์ของเรานะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมดูบัญชีเลขบัญชีผมก่อนผมจำไม่ได้เหมือนกัน อ่ะกดนะผมฉันได้อ่านและตกลงทำบัญชีโอเคผมกู้ 3,000 นะตัวอย่างการจ่ายสินเชื่อก็จะอยู่ที่ประมาณผมจะเลือกเป็นแผน B แล้วกันเดือนละ 1,055 บาทดอกเบี้ยประมาณ 300-400 กว่าบาทนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่ามันสามารถโปะได้อย่าลืมนะว่ามันสามารถโปะได้นะครับผมก็อาจจะโปะไปเลยยอมเสียดอกเบี้ยนิดหน่อยนะผมทำเนี่ยคลิปให้ทุกคนดูนะผมไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆนะครับโอเคกดยืนยันลงทะเบียนง่ายๆในคลิกเดียวด้วยแอป SCB Easy อนุมัติปุ๊บรับเงินเข้าบัญชีใน5นาทีลงทะเบียนเสร็จใน5วิไม่ต้องพิมพ์ปลอดภัยด้วยระบบยืนยันตัวตนจาก SCB โอเคผมเริ่มการยืนยันตัวตนนะครับมาดูซิ 3,000 ผมจะเข้าไหมรอดูอ๋อรอ OTP ส่งมากดรับรหัส OTP ด้วยนะต้องกดรับนะผมไม่กดรับมันจะไม่เด้งเข้ามาอัตโนมัตินะต้องกดรับอ่ะกดยืนยันครับผมข้าพเจ้าได้ขอยืนยันว่าได้สมัครอ้าวยินดีด้วยนะโอนไว้อยู่แล้วจำนวนที่ถอนคือ 3,000 บาทนะผมวันครบกำหนดชำระรอบถัดไปคือ 25 เมษายนนะครับผมแนะนำว่าถ้าใครอยากจะโปะนะครับผมผ่อนไปสักเดือนหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยไปโปะนะผมถ้าเราเนี่ยขอมาแล้วโปะเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมมันอาจจะเสียเครดิตเราได้นะครับผมเพราะว่าเขาให้วงเงินเรามาแล้วเรารีบไปโปะเนี่ยเขาก็รู้สึกแบบว่ามันไม่น่าให้วงเงินนะครับผมก็โอเคครับผมกลับสู่หน้าหลักนะครับวงเงินเขาเหลือ 7,100 บาทเห็นไหมผมเอามาแค่ 3,000 ตรงนี้ถ้าไม่ใช้ก็คือยังเก็บไว้ได้นะครับผมแล้วแต่ว่าเราเนี่ยอยากจะถอนไปเท่าไหร่นะครับผมมีโอกาสเพิ่มวงเงินให้สูงขึ้นด้วยนะครับจ่ายตรงเวลาติดต่อกัน3เดือนมีรางวัลให้ด้วยนะครับผมยอดรวมที่ต้องชำระคือ 3,002.72 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมลองเข้ามาดูซิคือเราสามารถเลือกได้นะครับผมว่าเราจะจ่ายแบบเท่าไหร่เท่าไหร่นะมีแบบ3เดือน6เดือน12เดือนนะครับผมเดี๋ยวลองกดคำว่าจ่ายเลยดูซิอันนี้คือชำระคือผมต้องจ่ายเนี่ย 3,002.7 บาทคิดดอกเบี้ยแค่ 2.71 บาทเอ้ยดีนะครับผมต่อมาตัวเลือกนี้จะใช้งานได้หลังวันตัดรอบบิลระหว่างวันที่ 11 เมษายนถึง 25 เมษายนอ๋อผ่อนจ่ายนะผมจ่ายขั้นต่ำเหมือนกันนะครับผมอันนี้ยังไม่จ่ายนะผมได้ตังค์มาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเงินเข้าหรือยังตอนแรกผมมีอยู่100กว่าบาทเองนะบัญชีนี้นะ รอดูก่อนเข้ามาแล้วนะครับผมนี่ครับผมให้มาดู transform นี่ครับบริษัทมันนิกนะครับผมเงินเข้ามาแล้วนะโอ้โหไวมากได้ไปซื้อของอย่างอื่นเลยนะไวจริงๆนะครับผมได้มาแล้วนะผม 3,000 เขาก็ไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ผมคิดว่าเอ้ยแม่งดีว่ะมันเหมาะสำหรับใครที่เดือดร้อนหรือต้องการเงินหมุนเวียนนะผมเนี่ยสำหรับผมเนี่ยไม่มีเงินเดินบัญชีในไทยพาณิชย์นะผมเขาก็ให้วงเงินมา 1,100 บาทยิ่งแอปเพิ่งเปิดใหม่ด้วยเขาต้องการปล่อยสินเชื่อด้วยใครเจอคลิปนี้ไวก็อาจจะได้ไวนะครับผมรีบไปลองสมัครดูกันนะครับผมสำหรับแอป FINNIX นะครับผมสำหรับ Android นะครับผมถ้าใน iOS เนี่ยยังเป็น ห้าให้มันนี่ อยู่นะครับผม โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับแอป FINNIX นะครับผมเป็นสินเชื่อจาก SCB นะครับผมหรือว่าไทยพาณิชย์ของเรานั่นเอง อันนี้ก็คือมันเป็นแอปที่เพิ่งเปลี่ยนนะครับผมไม่ได้เรียกว่าปิดตัวไปแล้วกันเปลี่ยนจากห้าให้มันนี่เป็นแอป FINNIX นะครับผมเหมือนเปลี่ยนบริษัทอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ถือว่า work มากๆเลยนะผมลองครั้งแรกก็ผ่านเลยนะครับผม ก็เป็นนี่เลยนะครับผม ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวมันสามารถโปะได้เดี๋ยวลองผ่อนสักเดือนนึงแล้วค่อยไปโปะเอานะครับผมก็ต้องดูตัวเองด้วยนะว่าผ่อนไหวหรือไม่ไหวนะครับผมใครลองดูคลิปนี้แล้วรีบไปสมัครกันเลยนะเผื่อจะผ่านเหมือนผมนะถ้าไม่ผ่านก็ไม่ต้องเสียใจไปนะผมก็เว้นระยะแล้วก็ค่อยมาเริ่มขอสินเชื่อใหม่นะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมยังไงฝากทุกคนกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมใครเดือดร้อนทางการเงินลองดูครับผมไม่ได้เสียหายเพราะว่าผมเข้าใจนะช่วงนี้มันแย่มากจริงๆนะครับผมก็แย่ทุกคนก็แย่นะครับผมก็ต้องการอะไรมาหมุนเวียนนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับผมไปแล้วนะผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดี